เธอจะเป็นคนชดใช้เงินทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมจะชดใช้เงินทั้งหมดแทนตะวันเองครับ แต่ผมขอเวลาหน่อยนะครับ
เวลาเวลาเวลา เวลานี่แหละคือปัญหา ผู้จัดการลูกน้องพี่อ่ะ จ่ายค่าเสียหายให้แขกไปเกือบแสน
ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำอะไรอะ ถ้าเกิดว่าพี่อยากให้ผมทำอะไรพี่บอกผมได้เลยครับ ผมพร้อมทำทุกอย่าง
พี่ชอบสายตาของเธอนะ มันมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แมนสุดๆ เอางี้ มาทำงานกับพี่ และพี่จะออกค่าชดเชยที่เพื่อนเธอทำลูกค้าบาดเจ็บ แต่ เธอยืนยันนะ ว่าทำได้ทุกอย่าง มานะ มานะ เฮ้ยมานะเปิดประตู มานะ นี่ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนั้นน่ะถ้าไม่เปิดประตูออกมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะหักเงินเดือนแก มานะเปิดสิโว้ย
พี่ครับผมขอเวลาอีก5 นาทีได้ไหมครับ
ไม่ ดูปากฉันนะไม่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 มีเวลาแล้วลูกค้าเต็มร้านออกมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพี่บอล